เรือที่เกิดเหตุนี้นะคะก็มีผู้โดยสารอยู่บนเรือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบเก้า ชีวิต ส่วนใหญ่เป็นเด็กนักเรียนมัธยมค่ะกำลังเดินทางไปทัศนศึกษาท่องเที่ยวกันที่เกาะเชจูนะคะก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวขึ้น แล้วก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นโศกนาฏกรรมทางน้ำที่เลวร้ายที่สุดของเกาหลีใต้นับตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าเก้าสาม ครั้งนั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิต สองร้อยเก้าสิบสอง คน ส่วนครั้งนี้คาดว่ายอดผู้เสียชีวิตน่าจะพุ่งสูงขึ้นกว่านี้นะคะ เพราะว่าน่าจะมีคนที่ติดอยู่ในตัวเรือหรือว่าลอยคออยู่ในมหาสมุทร เรือลำนี้ค่ะได้ออกเดินทางจากเมืองอินชอนเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาเพื่อเดินทางไปเกาะเชจู ระยะเวลาการใช้เรือเนี่ยจะเดินทางทั้งสิ้น สิบสี่ ชั่วโมงขณะเกิดเหตุเหลือเวลาแค่ สาม ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ก็จะถึงจุดหมาย เรือก็ส่งสัญญาณแจ้งเหตุร้ายค่ะ หลังจากนั้นเรือก็เริ่มเกิดการเสียการทรงตัว แต่ว่านับจนถึงตอนนี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ยังไม่ทราบแน่ชัดค่ะว่าเป็นเพราะเหตุใดเรือถึงจมลงได้ ตอนนี้ก็พุ่งเป้าเข้าไปที่การช่วยเหลือผู้คนก่อนเป็นอันดับแรก เรือลำนี้เนี่ยมีความยาวถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก เมตรนะคะ เดินทางสองครั้งต่อสัปดาห์ระหว่างเมืองอินชอนกับเชจู สร้างขึ้นในญี่ปุ่นด้วยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ถ้าถามว่าเรือเก่าแล้วหรือยังก็มีอายุการใช้งานประมาณ ยี่สิบ ปี สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด คนนะคะ ส่วนน้ำในบริเวณดังกล่าวเนี่ยมีอุณหภูมิแค่ สิบสอง องศาเซลเซียสเท่านั้น ก็เกรงว่าคนที่ยังติดค้างอยู่ในเรือเนี่ยอาจจะทนความหนาวเย็นของน้ำไม่ไหว บรรดาผู้ปกครองของเด็กนักเรียนค่ะ ก็เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุแล้วนะคะ ไปเฝ้าติดตามปฏิบัติการกู้ภัยอย่างมีความหวังค่ะทางสถานีโทรทัศน์ช่อง วาย ที เอ็น ของเกาหลีใต้เนี่ยก็มีการเผยแพร่ข้อความของเด็กคนหนึ่งที่อยู่บนเรือ คือผู้โดยสารบนเรือหลายคนที่รู้ชะตากรรมตัวเองเนี่ยใจคอไม่ดีนะคะ เมื่อเกิดเหตุแล้วก็รู้ว่าตัวเองอาจจะไม่รอด ก็ส่งข้อความเนี่ยไปหาครอบครัวบุคคลที่เขารัก อย่างเด็กคนนึงเนี่ยส่งไปถึงพ่อของเขาค่ะ บอกว่าพ่อผมเดินออกไปไม่ได้ เพราะเรือมันเอียงมากเกินไป และผมก็ไม่เห็นใครอยู่ในทางเดินเลย ส่วนชะตากรรมของน้องคนนี้นะคะ ก็ยังไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นขณะเดียวกันใน Facebook ชาวเกาหลีใต้ก็พากันโพสต์ภาพริบบิ้นสีเหลืองค่ะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ขอให้เจอผู้รอดชีวิตในสภาพที่มีชีวิตอยู่นะคะ พร้อมข้อความว่ากรุณากรุณารอดชีวิตและกลับมาพวกเรารักพวกคุณทุกคน วันนี้มีภาพข้อความนะคะ เป็นข้อความที่น้องคนหนึ่งเขาส่งไปหาครอบครัวของเขา น่าจะเป็นน้องชายค่ะ ข้อความที่ว่านี้นะคะ ก็ระบุว่าเป็นภาษาเกาหลีนะคะ คุณผู้ชมเนกาชันหมดฮันกอยซึมยอน ก็คือถ้าฉันไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วทายงซอแฮจอ ก็หมายความว่าโปรดให้อภัยฉันด้วย ส่วนน้องชายเนี่ยนะคะ ก็ส่งข้อความตอบกลับไป บอกว่าอานี้แพซาโกก็คือว่าไม่นะ พี่อยู่บนเรือเหรอโพโกชิพอโย ก็คือว่าผมคิดถึงพี่มากนะอ่ะก็เป็นข้อความที่ค่อนข้างสะเทือนใจเล็กน้อยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งข้อความค่ะ เป็นข้อความที่ระบุว่า พี่สาววันนี้ไปทัศนศึกษาใช่ไหม อย่าลืมของฝากของหนูนะ คุณพี่เองก็บอกว่าได้ไม่ลืมของฝากหรอก แต่สุดท้ายนะคะ พี่สาวก็มีการส่งข้อความกลับมาบอกว่าคงซื้อไปให้ไม่ได้แล้วนะคะ ส่วนอีกหนึ่งข้อความค่ะ ก็เป็นข้อความที่ส่งมาจากบนเรือ เช่นเดียวกันนะคะ เป็นข้อความที่ระบุว่า ไม่ต้องกังวลนะ อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ถึงแล้ว แต่คุณแม่เองเนี่ยก็บอกว่าคุณแม่ไม่คิดว่าเขาจะได้พูดคำนี้อีกคำว่าฉันรักเธอนะคะชะตากรรมของบุคคลเหล่านี้ ตอนนี้จริงๆก็ยังไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรบ้าง บางคนอาจจะยังสูญหายอยู่ บางคนอาจจะรอดชีวิตแล้วก็ได้ ได้รับการช่วยเหลือมาแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นกำลังใจค่ะ ขอให้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ สามารถตามหาผู้รอดชีวิตทุกคน แล้วก็กลับมาอย่างปลอดภัยค่ะ